ครั้งที่ สี่ร้อยหกสิบสี่
ขออ่านจดหมายของท่านผู้ฟังฉบับหนึ่งนะคะ เฉพาะข้อความบางตอนที่เกี่ยวกับการเจริญสติปัฏฐาน ท่านผู้ฟังเขียนมาจากบ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด สุดตรอกวัดโมลี โลกยาราม สุดถนนอรุณอมรินทร์ ตำบลวัดอรุณ อำเภอบางกอกใหญ่ กรุงเทพหก ซึ่งมีข้อความบางตอนว่า ในขณะที่จิตพิจารณาข้อใดข้อหนึ่งในบัพพะของกายา เวทนาอันเป็นบัพพะที่สองก็เสวยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าจิต ละจากการพิจารณากายา กลับมาพิจารณาเวทนา อันเป็นบัพพะที่สองก็ทำได้โดยพลัน เพราะเหตุว่าความรวดเร็วของจิตไม่มีอะไรเร็วเท่า ไม่เพียงเท่านี้แม้เรื่องของจิตซึ่งเป็นบัพพะที่สามก็เกิดอยู่ทุกขณะอีกนั่นแหละ เพราะถ้าจิตไม่เกิดปรากฏอยู่ทุกขณะแล้ว จะมีทางมาระลึกลักษณะของกายาบ้างเวทนาบ้างได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสติซึ่งพิจารณากายาหรือเวทนาอยู่บัพพะใดบัพพะหนึ่ง ก็อาจพิจารณาจิตได้โดยพลันทันทีอีก และถึงแม้กระนั้นแล้วก็ตาม ธรรมะ อันเป็นบัพพะที่สี่ ก็มีอยู่ด้วยอีก ทุกขณะจิตนั่นแหละ อย่าลืมว่าจิตกำลังมีสติระลึกรู้อยู่ที่เวทนาบ้างจิตบ้างหรือกายาบ้าง แต่ด้วยความรวดเร็วของจิต อาจละจากการพิจารณาเวทนาหรือจิตหรือกายดังกล่าว แล้วพิจารณาธรรมะอันเป็นบัพพะที่สี่ก็ทำได้โดยฉับพลันทันที ข้อความตอนท้ายมีว่าวนเวียนสับเปลี่ยนกันได้ ชั่วเพียงแป๊บเดียว แต่ต้องเจริญทั้งสี่บัพพะแน่มิฉะนั้นก็ไม่มีหนทางที่จะบรรลุได้เลย เพราะบรรลุโดยไม่รู้ทั่วก็ผิดความเป็นจริง นี่คือจดหมายของท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านรับฟังแล้วก็อบรมเจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้ลักษณะของกายเวทนาจิตธรรม ถึงแม้ว่าเรื่องของการละกิเลส ดับกิเลสเป็นสมุจเฉท จะเป็นเรื่องยาก แต่พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงสภาพความจริงของธรรมะ เพื่อที่จะไม่ให้พุทธบริษัทเกิดความท้อถอย ในอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตปฐมปัณณาสข้อสองร้อยหกสิบห้า มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละอกุศล อกุศลอันบุคคลอาจละได้ ถ้าบุคคลไม่อาจละอกุศลได้ เราไม่พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละอกุศลดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะอกุศลอันบุคคลอาจละได้ ฉะนั้นเราจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละอกุศล ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าอกุศลนี้อันบุคคลละได้แล้ว จะพึงเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์ใจ เราไม่พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละอกุศล ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะอกุศลอันบุคคลละได้แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ฉะนั้นเราจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละอกุศล ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังกุศลให้เกิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย กุศลอันบุคคลอาจให้เกิดได้ ถ้าบุคคล ไม่อาจให้เกิดได้ เราไม่พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังกุศลให้เกิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะกุศลอันบุคคลอาจให้เกิดได้ ฉะนั้นเราจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังกุศลให้เกิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้ากุศลนี้อันบุคคลให้เกิดแล้ว จะพึงเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์ใจ เราไม่พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังกุศลให้เกิด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะกุศลอันบุคคลให้เกิดแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ฉะนั้นเราจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงยังกุศลให้เกิด กุศลก็เกิดได้ และอกุศลก็ดับได้เป็นสมุจเฉทแม้ว่าจะยาก แต่ก็จะต้องมีความอดทน ที่จะขัดเกลากิเลส ละอกุศล เพราะเหตุว่า กุศลก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดได้และอกุศลก็เป็นสิ่งที่อาจจะดับได้
ต้องขอโทษท่านผู้ฟังเพราะผม เป็นผู้ เพิ่งสนใจในเรื่องธรรมะนี้ เพิ่งย่างเข้าปีที่สองแล้วก็ ที่สนใจนี้ก็เนื่องจากได้ฟังท่านอาจารย์ บรรยายในธรรมะ ในในทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้ ผมรู้สึกสนใจแล้วก็ บางอย่างก็ไม่ค่อยเข้าใจฮะ บางอย่างก็พอจะทราบบ้าง ก็จึงจะอยากขอเรียนถามท่านอาจารย์ ยังมีข้อความต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง การเจริญสติปัฏฐานก็ดี หรือว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ดี จะต้องเรียนให้รู้วิปัสสนาภูมิหก ด้วยหรือเปล่าครับหรือว่า จะต้องเรียนรู้ โพธิปักขิยธรรม ให้รู้แจ้งด้วยหรือเปล่าถึงจะ ปฏิบัติได้
คำว่าวิปัสสนาภูมิก็ดีนะคะหรือว่าโพธิปักขิยธรรมก็ดีเป็นชื่อ ขณะที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะเป็นของจริง ที่ปัญญาสามารถที่จะรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้เพราะฉะนั้นการเห็น ถ้าจะใส่ชื่อลงไปการเห็นก็เป็นวิปัสสนาภูมิ คือเป็นอารมณ์ให้ ปัญญาสามารถที่จะเกิดขึ้นรู้สภาพความจริงของธรรมะที่ปรากฏ และขณะใดที่สติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏถ้าจะใส่ชื่อไปขณะนั้นสติก็เป็นโพธิปักขิยธรรม แต่ว่าเพียงรู้ว่าสติเป็นโพธิปักขิยธรรมหรือว่าการเห็นการได้ยินเหล่านี้เป็นวิปัสสนาภูมิ โดยที่ไม่ศึกษาว่า สติ มีลักษณะอย่างไร ขณะใดมีสติขณะใดหลงลืมสติก็จะรู้แต่เพียงชื่อของวิปัสสนาภูมิ และโพธิปักขิยธรรม
ข้อที่สองนี่ ก็การ พิจารณาสติ สติสัมปชัญญะนี่ ผมรู้สึกว่าการพิจารณานี่ สติกับสมาธินี่รู้สึกว่าอยู่ใกล้กันเหลือเกิน แล้วก็ สัมปชัญญะก็อยู่ใกล้กันรู้สึกว่าสามอันนี้ใกล้กันมาก งั้นผมอยากจะให้ อาจารย์ช่วยอธิบายสามข้อนี้ให้ กระจ่างด้วยครับ
โดยการศึกษาปริยัติธรรมจะทราบได้ว่ามรรคมีองค์ห้าเมื่อเว้นการกล่าวถึงวิรติเจตสิกสาม ในมรรคมีองค์ห้านั้นก็มี สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินั่นโดยการศึกษานะคะ ในขณะใดที่สติเกิดขณะนั้นมีสัมมาสมาธิเกิดร่วมด้วย และสัมปชัญญะก็เช่นเดียวกันนะคะคือการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติจึงเป็นสัมปชัญญะ ถ้าผิดปกติ แล้วก็กล่าวว่าเป็นมรรคมีองค์แปด ไม่ถูกต้อง เช่นถ้านั่งอยู่แล้วมีความรู้สึกเหมือนว่าลอยขึ้นไป อย่างนั้นไม่ใช่สัมมามัค ไม่ใช่สัมปชัญญะเพราะเหตุว่าสัมปชัญญะจริงๆกำลังนั่งอยู่มีการเห็น ไม่ว่าจะเป็นอิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์ประการใด สติก็ระลึกรู้
ขอโทษท่านผู้ฟัง และอาจารย์สุจินต์ ที่ อาตมา มาพูดในที่สมาคม ในที่สถานอย่างนี้แล้วก็ ต้องขออภัยด้วยนะ คือ อาตมาก็อยู่วัดนี้ มีอายุมากกว่าเขา แต่สิบกว่าแล้ว เพราะงั้นที่พูดเนี่ย โดยชำนาญหูบ้าง ได้ยินได้ฟังมาก และเรียนบ้าง มันเป็นบ้างๆจ้ามันมันมันเป็น ไม่เป็นรวดเดียว จนมาจนจนถึงบัดนี้แหละวันนี้แหละ เพราะฉะนั้นที่อาตมาภาพฟัง อาจารย์จริงอธิบายแล้วดีมาก เพราะ อาตมาภาพ ใช้อัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาทอยู่เป็นนิจ คือความไม่ประมาทก็คือเป็นผู้มีสตินั่นเอง แต่สติมากหรือสติน้อยน่ะ เป็นแต่ละบุคคล เพราะฉันมัน ชินในนี้มาก ในทางศาสนาพระพุทธเจ้า ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ออกจากทหารแล้วก็มาเป็น พระ เป็นพระแล้วก็เรียนธรรมชั้นกรีตั้งแต่ครั้งพอสหกสิบได้ แล้วเรียนมูลกระจายอยู่ห้าปี แล้วจึงได้มาอยู่วัดมหาธาตุ หกสิบกว่า ลงมาอยู่วัดมหาธาตุ มาถวายตัวแก่ สมเด็จวรรัตน์เพ่ง ท่านถามว่ามาอย่างไง บอกเกล้าจะมาร่ำเรียนพระปริยัติธรรมสืบอายุพระพุทธศาสนา ในที่นี้แหละครับ นิ่งท่านไม่ตอบอะไรทั้งหมด ผลที่สุดเลยสั่งให้ฉันไปอยู่คณะเก้า นี่เรื่องเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ครั้งพอหกสิบกว่า เพราะฉะนั้นที่อาตมาภาพ เห็นความดีความงาม ที่เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาอย่างนี้นะ ไม่ผิดลัก ในพระพุทธศาสนา เพราะงั้น ที่อาจารย์สุจินต์อธิบายนี้นะ คือในมหาสติปัฏฐานนี้นะมันเป็นบุพภาคของมรรค ที่จะให้ผู้ปฏิบัติถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ มหาสติปัฏฐานนี่แหละ สติปัฏฐานสี่น่ะ สติโลกัตมิชาคโย ท่านสรรเสริญสติในตัวบาลีในอรรถกถา สติเป็นธรรมเครื่องปลุกให้ตื่นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นตื่น ตามอาจารย์สุจินต์ท่านว่า ในขณะที่รูปนามปรากฏที่ตาที่หูที่จมูกลิ้นกายใจ นี่อย่างนี้แหละ อธิบายให้เข้าในโพปักขิยธรรม อาตมาก็รู้สึกเหนื่อยไปแล้ว ว่างๆขอยุติ ขออภัยนะ เอาละพอแล้ว ตาก็ไม่ดีเยอะ กำลังก็ไม่ดี
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่ได้แสดงธรรมะเรื่องของ การปฏิบัติธรรมะและสติปัฏฐาน ธรรมะเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ทั้งฆราวาสและบรรพชิตก็ควรที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงธรรมวินัยไว้หลายประการทีเดียวนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการที่ฆราวาสและบรรพชิตควรเกื้อกูลอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน แต่เวลาที่ท่านไม่ได้ศึกษา โดยละเอียดนะคะท่านอาจจะคิดว่าไม่ใช่กิจธุระของท่าน หรือว่าท่านไม่สมควรที่จะแสดงความคิดเห็น ความศรัทธาประสาทะในทางที่ถูก ท่านอาจจะคิดว่าท่านไม่ควรที่จะแสดงความเห็นต่อ พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ อาจจะมีความเห็นผิดไม่เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น แต่ในพระธรรมวินัยนะคะสิ่งใดที่เป็นธรรม สิ่งนั้นควรที่ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์จะกระทำ ขอกล่าวถึงข้อความใน อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต วรรคที่ไม่ได้สงเคราะห์เข้าในปัณณาส สติวรรคที่สี่ อัปปสาทสูตร ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซึ่งมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหวังอยู่ พึงประกาศความไม่เลื่อมใสแก่ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะแปดประการ ธรรมะแปดประการเป็นไฉนคือ ภิกษุพยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง พยายามเพื่อความพินาศแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ด่าบริพาทคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ยุยงคฤหัสถ์ทั้งหลายให้แตกจากคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่ง ติเตียนพระธรรมหนึ่ง ติเตียนพระสงฆ์หนึ่ง และเพราะเหตุนั้นเทวดาย่อมสรรเสริญอุบาสกนั้นหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหวังอยู่ พึงประกาศความไม่เลื่อมใสแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะแปดประการนี้แล บางท่านเนี่ยนะคะหวั่นเกรงกลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมเป็นโทษเป็นภัย แต่ถ้าท่านไม่คิดให้ลึกซึ้ง ท่านจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอกุศล ในการที่จะประกาศความไม่เลื่อมใสแก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใด แต่ว่าสภาพธรรมะย่อมเป็นสภาพธรรมะตามความเป็นจริง การกระทำเช่นนี้นะคะถ้าไม่เป็นประโยชน์พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงแสดงไว้ ประโยชน์คืออะไรในการที่จะประกาศความไม่เลื่อมใสแก่ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะแปดประการนี้ ประโยชน์ก็คือเพื่อเกื้อกูลอนุเคราะห์ไม่ให้ภิกษุนั้นกระทำกรรมที่ร้ายแรงกว่านั้นที่จะเป็นโทษเป็นภัยแก่ภิกษุนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงอัปปสาทสูตร สำหรับอุบาสกพึงประกาศความไม่เลื่อมใสแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะแปดประการ ธรรมะแปดประการเป็นไฉนคือ ภิกษุพยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง นี่ไม่ใช่จิตที่เมตตาเลยและก็ไม่เป็นสิ่งที่ควรกระทำด้วย ถ้าภิกษุใดกระทำฆราวาสก็พึงประกาศความไม่เลื่อมใสแก่ภิกษุนั้น ภิกษุพยายามเพื่อความพินาศแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ด่าบริพาทคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ยุยงคฤหัสถ์ทั้งหลายให้แตกจากคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่ง ติเตียนพระธรรมหนึ่ง ติเตียนพระสงฆ์หนึ่ง ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้นะคะ แม้พระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้ด้วยดี ก็ไม่เห็นว่าเป็นสิ่งที่สามารถจะประพฤติปฏิบัติตามได้นี่เป็นความคลาดเคลื่อนในการเข้าใจพระธรรม เมื่อมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในพระธรรมก็ย่อมติเตียนพระพุทธเจ้าโดยอ้อม ที่ทรงแสดงพระธรรมนั้น ว่าเป็นสิ่งที่ใครก็ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามได้ พร้อมกันนั้นก็เป็นการติเตียนพระสงฆ์ ที่ว่า ไม่เห็นว่าบุคคลใดสามารถที่จะเป็นพระสงฆ์ที่จะประพฤติปฏิบัติตามได้ด้วย ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังจะเกื้อกูลอนุเคราะห์ภิกษุรูปใด ด้วยจิตเมตตาที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูลแต่ว่าไม่ใช่ด้วยอกุศลจิต ข้อความในปสาทสูตร ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหวังอยู่ พึงประกาศความเลื่อมใสแก่ภิกษุ ผู้ประกอบด้วยธรรมะแปดประการ ธรรมะแปดประการเป็นไฉนคือ ภิกษุไม่พยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ไม่พยายามเพื่อความพินาศแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ไม่ด่าไม่บริพาทคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ไม่ยุยงคฤหัสถ์ทั้งหลายให้แตกจากคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง สรรเสริญพระพุทธเจ้าหนึ่ง สรรเสริญพระธรรมหนึ่งสรรเสริญพระสงฆ์หนึ่ง และเพราะเหตุนี้เทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญอุบาสกนั้นหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหวังอยู่พึงประกาศความเลื่อมใสแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะแปดประการนี้แหละ ภิกษุรูปใด เป็นผู้ที่ประกอบด้วยธรรมะ ที่ถูกต้อง ขัดเกลากิเลสถูกต้อง และก็รู้ข้อปฏิบัติที่ถูกต้องจึงสรรเสริญพระพุทธเจ้าสรรเสริญพระธรรมสรรเสริญพระสงฆ์ และไม่พยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่คฤหัสถ์ทั้งหลาย ไม่พยายามเพื่อความพินาศแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายไม่ด่าไม่บริพาทคฤหัสถ์ทั้งหลายไม่ยุยงคฤหัสถ์ทั้งหลายให้แตกจากคฤหัสถ์ทั้งหลาย สำหรับ ข้อแปดในอัปปสาทสูตร ในพระไตรปิฎกภาษาไทยมีข้อความว่า และเพราะเหตุนั้นเทวดาย่อมสรรเสริญอุบาสกนั้นหนึ่ง แต่ว่าข้อความในพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี ฉบับพิมพ์พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เล่มยี่สิบสามหน้าสามร้อยห้าสิบเจ็ดมีข้อความว่า ตะโตจะเทวานังปัสสันติ ซึ่งแปลความว่า และเทวดาย่อมเห็นภิกษุนั้นโดยประการนั้น แต่ว่าข้อความในพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี ฉบับพิมพ์พศสองพันห้าร้อยสาม เล่มยี่สิบสามหน้าสามร้อยห้าสิบเจ็ดมีข้อความว่า อโคจเรจะนังปัสสันติ ซึ่งแปลความว่า อุบาสกทั้งหลายย่อมเห็นภิกษุนั้นในที่อโคจรทีเดียว ในมโนรถปุรณีอรรถกถา มีคำอธิบายสูตรนี้ว่า ผู้ศึกษาพึงทราบคำอธิบายในสูตรที่แปดดังต่อไปนี้ สองบทว่า อัปปสาทังปเวเทยุง ความว่า อุบาสกพึงรู้ถึงความที่ตนเป็นผู้ไม่เลื่อมใส ถามว่า ก็อุบาสกนั้นเมื่อประกาศความไม่เลื่อมใสของตน พึงทำอย่างไร